Free Fire เป็นเกมยิง เรื่องนี้ถามใครใครๆก็รู้ และผมเกิดสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเกม Free Fire ที่เป็นเกมยิงเนี่ย โดยที่เราไม่ใช้ปืนเลยเนี่ย เราจะสามารถอยู่รอดได้ถึงตอนไหน และผมมีอาวุธหนึ่งที่ผมจะใช้ตลอดทั้งเกมก็คือ นี่เลยไม้เบสบอล ผมจะใช้แค่สิ่งนี้นี่แหละ ไปหวดกันเลยครับในสนามรบ ไปตีในสนามรบเอาไม้เบสบอลนี่แหละ จะเป็นยังไง รอติดตามได้เลยว่าจะได้ที่เท่าไหร่ จะฆ่าได้กี่ตัว ไปรับชมกันเลย โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องบินแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็ต้องหาที่ลงก่อนเพื่อจะไปหาของที่เราต้องการนะ ลงตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า โอเค โอเค ไม่เห็นคน สวยงามมาก แบบนี้แหละ เราจะได้หาของที่เราต้องการเจอ แบบไม่ต้องระวังคนเนี่ย ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ให้พี่เจอหน่อยสิ อย่าให้เสียเวลาเลย โอเค กระเป๋า เอามา มีหรือเปล่า ไม่มี โน เฮ้ย ว้า ไม่มีคนอะไรวะ เชี่ย ไม่มีอะไรวะ เต็มเต็มตา เต็มเต็มตา โน โน โอเค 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 ไหน ไม่มี ไม่มีอ่ะ ไม่มี รอออกก่อน รอออกก่อน ไม่ปลอดภัยแล้ว รอมาก่อน โอเค ตรงนี้น่าจะว่างนะ โอเค โอเค อุ้ย มันยิงแล้ว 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 โอเค เราหาต่อ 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 มีไหม มีไหม นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่เอาปืนทั้งนั้นอ่ะ เราไม่เอาปืน ใครเขาเล่นเกมปืน เขายิงปืนกันวะ มันเชยไปละ ไม่มี อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ต่อ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ดู โอ้ย โอ้ย ดิจิตอล อุ้ย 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 เชี่ย เชี่ย เกือบตาย เชี่ย อุ้ย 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 ไป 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 ไปให้ไวเลย ให้ไวเลย โอ้ย จุก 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 นี่ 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 ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนหรอก ยิงไม่โดนหรอก โอเค ยิงกันไปสองคนอ่ะ เฮ้ย เชี่ยตื่นเต้นว่ะ เกือบตาย เกือบตาย หาของไม่เจอแล้วต้องมาระวังคนอีก ปวดหัวจริงๆเลยว่ะ มันนี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ฮึบ โอ้โห ไม่มี มันไม่มีอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ปาก อย่า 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 อย่าทำ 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 โน่ โน่ โอ้โห อย่าทำ อย่าทำ อย่า ขอร้อง ยังไม่เจอของเลย อุ้ย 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 ไป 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 วิ่ง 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 วิ่งเร็วตัวกู วิ่งเร็ว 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 เร็ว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 เอาทิกแซกโดดก็ได้หมุนหมุนหมุนอย่าหยุดวิ่ง อย่าหยุดวิ่งวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง เชี่ยดีนะรอดมาได้เออโหยโหย เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะพี่เห็นนะ โอ้โหเราลำบากละ ไปที่ไหนก็มีคนลำบากละ ถ้าเรือจะมีหรือเปล่า มีเถอะ นะไม่มีอะไรสู้กับเขาเลยอ่ะ โอ้โหโล่ง โล่งโจ้งเลย ข้างหน้า ฟับโอเคมีได้แล้ว วิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ยอยากจะกินเลือดบ้างอ่ะอยากไปตีคนอ่ะ เจอได้แล้วแหละนะเจอได้แล้วมันไม่ควรยากขนาดนี้เลยอ่ะ ไม่ควรยากเลย อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้ยข้างล่างมีของแต่ไม่รู้อะไร นี่ปืน ไม่เอา โอ้ยา ก็โอเคเอามาก่อน โอเคลงข้างล่างต่อโดดไปเลยสวย โอ้ปืนแล้ว โอ้โห อย่าตกโอ้ยเกือบ โอ้โหก่อสอง ไม่เอาก่อสอง ขอให้มีเถอะขอให้มีเถอะขอให้มีเถอะ ขอให้มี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  มีได้แล้วมีได้แล้ว ฟึบ ฟึบฟึบฟึบกวาดตามองฟึบ รู้สึกแปลกๆว่ะ โอ้โหชัดเจน ไปให้ไวเลย ชัดเจนมากสถานีรถไฟ สถานีรถไฟแล้ว ต้องมีแล้วแหละของเพียบเลย ของเพียบเลย เอเคโน ไม่เอา ไม่เอา ใช่หรือเปล่าโอ้ลายกระเบื้องใช่ตกใจหมด ตกใจหมด ตกใจหมดเลย ของ โอ้ของเพียบมันต้องมีบ้างแหละ มันต้องมีสักอัน มันต้องมีสักอัน อันเดียวอ่ะขออันเดียวพอ ขออันเดียวโอ้ ไม่ได้ยา ไอวอ โอเคไอวอมายาเก็บมาก่อนต้องใช้แน่ โอเคมีไหมตรงนี้ ของเยอะมาก ของเยอะมากนี่ไงโอ้โหกว่าจะเจอ ไม้เบสบอลเนี่ยต้องการ เก็บมาเลยโอเคพร้อมหวดละ พี่พร้อมหวด มาเลยพี่พร้อมหวดกับทุกคน พี่พร้อมหวดกับทุกคน ก็มาดิครับ ในที่สุดก็เจอวิ่งทั่วแมปเลย เฮ้ยเจอคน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  เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาดิ เอาไหม สู้ปะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาใกล้ๆวิ่งมาใกล้ๆเฮ้ยฟุบหลบหลบก่อนหลบก่อน โอเค อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ ในบ้านนี้ปะเฮ้ย เฮ้ยมันหนี มันหนีไปไหนอะ ไม่มาเหรอ โอ้ยแล้ว โอ้ยวิ่งอย่างไว มันไปแล้ว ไม่เอาอะ ไม่เอาอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อย่าเลย มีอีกตัว กิมมันยิงตัวนู้นอยู่ยิงตัวนู้นอยู่ เราอ้อมหลังเลยเราอ้อมหลังเราอ้อมหลัง เราบังเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเอาปะล่ะ โดนวิ่งดิ มาดิ ใกล้ใกล้ใกล้ เอาปะเห็นไหมโอ้ยเฮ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 ้ยอ้าวมันจะวัดว่ะ มันจะวัด เอาไหมล่ะ มาดิใกล้ๆสวยมาก วัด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 กับพี่เหรอวัดเหรอหวดหวดหวดเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเป็นไงน้อง ไม้เบสบอลพี่แรงปะ โฮมรันไปดิ โอ้โหอยู่ อะไรใครยิงอะไร อะไรเนี่ยเด้งนู่นไง นู่นไงนู่นไงนู่นไง เห็นปะ วิ่งอยู่นะ โอเคโอเคโอเค โอ้ไกลมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง ปวด วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เราต้องประชิดให้ได้เราต้องประชิดให้ได้ โอเค ไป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  ปึ๊บ โอเคปลอดภัย เฮ้ยมันจะวิ่งมา มันไปทางนู้น วิ่งไปทางนู้น ชึบ แอบก่อน มาใกล้ๆได้เปล่า เฮ้ยมาจริง มาจริง มาจริง มาจริงโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว มาทำไมมาทำไมจุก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 เรียบร้อยหวดหัวแตกหวดหวดหวดไปดิ ซ้ำศพด้วย อย่าดราม่านะเป็นไง คุ้มค่ากับที่เราวิ่งหาตั้งนาน หวดไป2ตัวละ สะใจว่ะ สะใจกว่าใช้ปืนเนี่ย โอเค ไปหาต่อหาต่อ เฮ้ยเสียงปืนโอ้ยโอ้โหโอ้โห แปลงเป็นลิงก่อนแปลงเป็นลิงอุ้ยหัวแตกเรียบร้อยเออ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  no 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 อย่า โหดร้ายจังอะ เออไปไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกพี่เนียนมาก ไม่เจอหรอกพี่เนียนมาก โอเคแอบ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  อย่า อย่านะ อย่านะ อย่าทำพี่เลย เป็นไง เจอปะ เฮ้ย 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 โอ้ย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 มันเห็น โอ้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  เออ โน อะไรวะเนี่ย จบเลย ใจร้ายมาก ยังไม่ทันถึงตัวเลย โอเค โห ดูดิ ได้อันดับ3อ่ะ เชี่ย อันดับ3ได้ไงวะ มัวแต่วิ่งหา เขาฆ่ากันไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย แต่เราก็ใช้ได้นะ หวดไป3ตัวเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ โคตรแรง โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ได้รู้แล้วนะ ประมาณนี้แหละนะ ถ้าใช้ของระยะประชิดอ่ะ ตอนนี้ถือว่าโชคดีด้วยแหละ เราวิ่งแล้วไม่เจอคน คนไม่ยิงตายอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ ไม่เบย